สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องเฮานะครับมาเบิงจังหวะที่เครื่องบินลงจอดนะครับหรือว่า landing ครับพี่น้องครับหลังจากนะครับเครื่องนะครับอยู่บนอากาศยานนะครับอยู่ที่ความสูงนะครับระดับประมาณนะครับสองหมื่นหกพัน ฟุตนะครับพี่น้องหรือว่านะครับแปด กิโลเมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลเด้อพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้เครื่องกำลังจะ landing นะครับลงจอดนะครับเบิ่งว่าสิเป็นจังใดนะครับพี่น้องครับนะครับ ตอนนี้กำลังจะลงแล้วนะครับพี่น้องครับพี่น้องนะครับก้อนลงล้อสิกางออกนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับล้อนะครับลงกระแทกรันเวย์เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องสิเห็นนะครับปีกเล็กนะครับที่กางออกนะครับพี่น้องครับเพื่อซอยนะครับพี่น้องให้รักษานะครับแรงยกของเครื่องบินเนาะนะครับหลังจากที่เครื่องบินลดระดับความสูงลงมานะครับทำให้เสียนะครับสูญเสียแรงยกครับพี่น้องครับนะครับอันนี้ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องอย่างปลอดภัยนะครับพี่น้องเนาะนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับพี่น้องปีกเล็กจังซี่นะครับพี่น้องนะครับก็จะปิดลงอันเป็นว่าจบเรียบร้อยครับ ลงจอดได้อย่างปลอดภัยครับพี่น้องครับ